สวัสดีนะครับ ก็ ช่วงนี้มี อ่าอัพมาใหม่ก็ ตัว Legendary เนี่ย ตัว Ender Rift นี่ Legendary Gem นี่มัน มันเพิ่ม เพิ่มมา ให้เราเลือกได้นะ เพิ่มมาอัตราการ drop ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา gem ตัวไหนให้ drop เราก็ เลือกได้ เลือกจะเอา gem ไหน นี่เราก็ผมก็เลือกสองตัวนี้นะ ก็ ลองดูกัน เอาที่มีอยู่ที่สะสมไว้มาลองดูกันนะ ว่า จะได้อะไรมาบ้างนะมาลุ้นกัน ช่วยเป็นกำลังใจสักนิด ลองดูนะครับ ไป อืม ดูสิ ได้อะไรบ้าง ก็เอาไปไว้ฟาร์มนะครับ gem Void Spark อะไรเนี่ย ผมยังไม่มี ผมก็จะเอาไปไว้แบบ ไว้ฟาร์มทั่วไป ให้มันมีลำแสงจริงมันก็ลงใน พี วี พี ได้ด้วยนะ มันเวลาต่อสู้มันก็ ปล่อยกระแส ไฟสายฟ้าเพื่อช่วยเราต่อสู้ได้ทำ damage ได้ สวยๆเลยตรงนี้ อืม ไงบ้าง แสงแสบตาไหม ว้าบ แสงไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ แสงแบบ นี่อะไรกันเนี่ยนะ มัน ไม่มีที่ถูกใจเลยนะเนี่ย แสงสีขาวไม่มีเลย เอ้ย ฟาวมากเลยนะเนี่ย ฟาวฟาวฟาว ไปอีกสักรอบ นี่ได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย ได้ที่ไม่ได้อยากได้เลยเนี่ย โอ้ยครบมามีได้นี้มาเม็ดหนึ่ง ได้ สายฟ้ายังไม่ได้นะ ดูซิว่ามีหน้ากากเหลือไหม ลองดูนะครับว่าหน้ากากผมเหลือไหมอ่าเหลือเหลือหน้ากากเหลือ เราหาปาร์ตี้ที่เปิดมันจะมีโชคขึ้นบ้าง อืม
Welcome to the party.
โอ้ยหาปาร์ตี้ปาร์ตี้ เอ เอฟ เค ตลอดเลยเจอบ่อยมากเลย อืมก็ยังชั่วหน่อยอย่างเงี้ยสวยๆคนใส่หน้ากากเยอะๆก็จะส่งผลดีกับเรา ไปกันครับ ดูรอบสอง
Wait, just wait. What have I done to deserve you? Impatience is vulgar. Still charging. How dull. Impatience is vulgar. A waste of precious time. Still charging. How dull. You will never feed again.
ครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย แสงจะแสบตาไหม โอ้มีสีขาวมาแล้วครับ อือหือพี่น้อง โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ อือหือ แสงแสบตาเลย แสงแสบตาเลย มามามาลุ้นกัน เดี๋ยวลองเก็บดูนะครับ ว่ายังไงกันบ้าง ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรมาก อืม สองดาว หนึ่งดาว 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 ประมาณนี้นะครับก็เนี่ย ได้มานิดนึง พอเป็นกระใส อ่าผมก็จะเอาไปใช้ฟาร์มนะ ไปดูอ่าบิวตอนฟาร์มก็แม่ เราก็จะไปไว้ใช้ฟาร์ม ลองดูนะตอนฟาร์ม ไปใช้จอนตอนฟาร์มนะเดี๋ยวเลย เอ เอฟ เค ฟาร์มผมไม่รู้กะว่าจะไปใช้ตอนนี้ เรียบร้อย อันนี้เราก็จะไปออก gem gem ตัวนี้ เราจะแทนคุณสมบัติตัวที่เราไม่ใช้ ไม่ค่อยส่งผล Battle Hope นี่ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตอนที่เรา ตอนเรายืนยืนนิ่งๆมันไม่ค่อยได้ใช้เราจะใช้ ตัวนี้เข้ามานะ Voice Spark อ่าโอเคเลย แจ๋วละอันนี้เราก็ไปยืนฟาร์มลองดูนะครับพี่น้องนี่บิวยืนฟาร์มก็ ค้างคาวเหมือนเดิม การทำงานน่าจะดีกว่าเดิมเยอะ เราจะมี
Come,
ตัวนี้นะ
take.
เรามีสายฟ้า เราจะมีสายฟ้าแล้ว อ่าเราจะ แล้วเราก็จะมีอ่าตัว ตัววงต่างๆ ตัวยิงตัวนี้ด้วยอันนี้ก็มาจากเจมครับที่ยิงวิบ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 ออกไปเนี่ย อ่า ตัวที่ยิงออกไปนี่ ดูว่าการทำงานของเกมจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามีสายฟ้าที่มัน ยิงออกไปนะ ถือว่าได้ผลดีทีเดียว นี่ก็มี gem สำหรับฟาร์ม gem gem สำหรับฟาร์มก็ อ่าเดี๋ยว มีสายฟ้าสายว่าวฟ้า เดี๋ยวไป save ไว้ก่อนนะครับ
Feed again.
ก็ตอน save ก็ save gem ไว้ด้วยนะ save gem ตอนเรา save นี่เรา save gem ไว้ด้วย save อ่า legendary gem เราก็เลือกไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ ไปปนกัน ช่วงนี้อัตราการ drop ของ อ่าของ ของ ค่าประสบการณ์แล้วก็ อ่า Legendary มันเปอร์เซ็นต์ drop มันสูงขึ้นนะ ช่วงนี้มีอีเวนต์นะครับ ช่วงนี้มีอีเวนต์นะ Set Hunter ก็ drop สูงขึ้น โอ้โห ไม่ได้มารับเลยเนี่ย นี่ นี่เรามีตัว ตัว gem สายฟ้าแล้วก็ช่วยได้เยอะนะ ใส่แล้วก็นี่ยืนค้างคาวก็ทำงานนะ นี่ค้างคาวก็ทำงานไป คนมาฟาร์มกันเยอะ
You can run.
เนี่ยเรามีหลายอย่างเลยเรามีตัวยิงแล้วก็มีสายฟ้าอีกก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ยืนนิ่งๆเลยครับฟาร์ม ก็คลิปยามบ่ายเนาะ ฝากติดตามรับชมเช่นเคยครับกับพญาพาลุย เจอกันทักทายได้นะครับพี่น้อง เช่นเคยนะกับจุดฟาร์มที่ยืนแล้วไม่ตายก็จะมีอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ตรง ตรงนี้ถ้าอยากยืนแล้วไม่ไม่ตายต้องมายืนตรงนี้นะเนี่ย ยืนตรงนี้ ยืนแล้วไม่ตายมีคนยืนอยู่เหมือนกัน ยืนแล้วจะจะไม่ไม่ตายเนี่ย ตรงนี้จะยืนอยู่ได้ เนี่ยยืนยืนอยู่ได้เลย จะลองยืนดูแต่เราอ่าตัว Necro นี่จะยืนสบายเลยนะครับแต่ของเราถ้าเป็นสาย Blood Knight นี่ก็จะค้างคาวมันดูดเลือดนิดนึงก็จะแย่นิดนึงนะครับ อืม เนี่ยจะยืนแล้วไม่ตาย ตัวเนี้ยจะดีเลยตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย ลองมายืนดูนะครับก็
Oh, what's that? Kill you? If you insist.
ก็จะยืนฟาร์มตรงนี้ไว้ ค้างคาวก็จะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ตรงนี้ก็ ฟาร์มสบายสบายช่วงนี้ rate drop ดีด้วยครับก็ ฟาร์มกันนะครับพี่น้องเจอกันใหม่ครับ